บ่อน้ำร้อนพระร่วงครับ
ตลอดทั้งกระบวนการ
ดูการจัดสวนเขาสวยมากเลย
พริกชั้นดีเผ็ดแรงหน้าหม่ำน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายสูตรพริก
ครับ ด้านซ้ายครับเป็นรีสอร์ท ตั้งแต่ห้องละ500 บาท
อร่อย
เป็นต้นไปนะครับ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบเน็ต C&E ประสานคุณค่าของ
เสียงลำโพงวิทยุตามสาย
บำรุงล้ำลึก
แล้วก็กล้องวงจรปิดคอยจับดูนะครับ
เห็นได้ชัดสบู่เบเน็ต
ที่นี่
C&E
บ่อน้ำร้อนฟรีนะครับเข้ามา
บุ๋มการันตีดีจริงๆ
อุณหภูมิ 35-40 องศา ก่อนเข้ามานะครับ ล้างเท้าตรงนี้นะครับ ที่ก๊อกนี่ล้างเท้าเสร็จแล้วพอดีผมล้างเท้าแล้วนะครับ แล้วก็เดินมานี่ เดินมา นี่ครับดูนะเขาเขียนว่าบ่อแช่เท้า ดูนะครับ ดูตรงนี้ เดินไปเรื่อย สวยงามมากเลยทิวทัศน์ ห้ามกระโดดลงเล่นน้ำเอาละครับ เราก็ถอดรองเท้ากับตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไป เสร็จแล้วก็ นี่ครับ ลงแช่เลย เท้านะครับ เอาละผมถลงเกงขึ้นแล้ว นี่ครับ แล้วก็แช่ลงไปครับ ต้องล้างเท้าก่อนทุกครั้งนะครับ โอ้อุณหภูมิกำลังดีเลย 35-40 องศา เขาบอกว่าน้ำแร่ดื่มได้ ห้ามลงเล่น ห้ามนำอาหารมา ห้ามเดินผ่าน นี่ครับบรรยากาศเป็นอย่างนี้วันธรรมดา นั่งในสองฝั่ง วันนี้คนไม่มีครับผมเลย ยึดพื้นที่เลยตรงนี้ โอ้โหดู บรรยากาศน่ามาเที่ยวมากครับ เป็นอย่างนี้ครับ